เอาละครับกล่าวสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยเลยนะครับนะในคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ King Legacy นะครับนะในคลิปนี้เนี่ย ผมจะพามาทำ quest โดโจของที่สองนะครับนะว่าแต่ละ quest เนี่ยทำอะไรยังไงนะครับนะ นั่นก็คือ quest ของสายเขียวถึงสายสีม่วงนะครับนะ เพื่อไม่เสียเวลาก็จะเริ่มที่ quest แรกกันเลยนะครับนะเป็น quest ของสายเขียวนะ ก็ ซึ่ง quest นี้นะครับนะจะให้เราเนี่ยขับเอ่อขับเรือไปใน Sea Event นะครับให้ห่างออกจากเกาะทิกกี้เอาโพสเนี่ย ห้าพัน เมตรนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ quest ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ มันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ ก็กดรับเลย ก็จะได้สายเขียวไปอย่างเดียวนะครับนะ ไม่ได้มีเงินม่วงหรือว่าคัมภีร์ enchant ดาบมาให้นะครับนะ โอเค ต่อไปก็เป็นในส่วนของสายน้ำเงินนะครับนะ ซึ่ง quest นี้เนี่ยก็คือ ให้เราไปโยนผลให้กับใครก็ได้คนหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้เขาโยนให้เรากลับนะครับ ใช่ quest มีแค่นี้เลยนะครับนะ ตอนนี้เพื่อนผมก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ผมก็จะโยนผลให้เลยนะครับนะ ก็จะไปดูเลยนะครับว่า quest จะเสร็จหรือยัง เอาละครับ ตอนนี้ quest ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ตู้ม ได้เงินม่วงมาห้าร้อยนะครับ แล้วก็ได้สายสีน้ำเงินมานะครับ และตอนนี้เนี่ยผมก็สามารถ ไปอัปเกรดหมัดมังกรได้ด้วยแล้วนะครับนะ ก็จะอัปเกรดให้ดูเลยนะครับนะ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องไปฟาร์มเจ้าเบสเอมเบอร์ก่อนนะครับนะ เอาละครับตอนนี้ผมก็ฟาร์มครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะแถมฟาร์มเกินมาด้วยตั้งสองอันเลยนะครับนะผมก็จะอัปเกรดกันให้ดูเลยนะครับนะ โอเค เออ skill Z นะครับใช้ Base Ember ห้าอันนะครับนะก็อัปเกรดไปเลย skill X นะครับใช้ Base Ember เจ็ดอันนะครับนะ และ skill C ก็ใช้ Base Ember สิบอันนะครับนะ โอเคตอนนี้ก็อัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะต่อกันในส่วนของ quest สายสีม่วงกันเลยนะครับนะ ซึ่ง quest นี้เนี่ยก็จะให้เราไปตีบอส elite ทั้งหมดสามตัวนะครับนะ ตอนนี้ quest สายม่วงผมก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะก็กดรับไปเลย ตอนนี้ผมก็จะปลดล็อกสูตรครับสีฮาคีใหม่นะครับนะแล้วก็จะได้ Legend Scroll มาอันหนึ่งนะครับนะแล้วก็ได้สายม่วงมานะครับ quest โดโจวันที่สองก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับนะส่วนของพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่สามนะครับนะเป็นในส่วนของสายดำกับแดงนะครับนะส่วนคลิปนี้เนี่ย คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ